สวัสดีครับผมวันนี้เรามา test เครื่องส่งงานลูกค้าจังหวัดกรุงเทพมหานครนะครับผมสั่งชุด Proton นะครับ ชุด สามพันสามร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมชุดนี้มีรับประกันนะครับผมหนึ่งเดือนนะครับ เครื่องมีปัญหาติดต่อทางเพจเราได้ทันทีนะครับผมห้ามงัดห้ามแงะ เครื่องทำงานปกตินะครับผม เข็มปรับได้ปกตินะครับผมหมุนขวาเข็มสั้นลงนะครับ หมุนซ้ายเข็มยาวขึ้นนะครับผม ตัวนี้มีไฟแจ้งสถานะนะครับ เป็นเครื่องที่ท็อปที่สุดในร้านแล้วนะครับผมตัวนี้ หม้อแปลง หม้อแปลงทำงานปกตินะครับผม ครับผมมีโปรโมชั่นโอนหมดส่งฟรีนะครับผมเก็บปลายทางมีค่าส่งหนึ่งร้อยบาท เก็บปลายทางมีค่าปลายทางบวกเพิ่มหกสิบบาทถึงแปดสิบบาทนะครับผม ปลายทางเพจเรามีโอนมัดจำนะครับผมสองร้อยบาทนะครับที่เหลือเก็บปลายทางนะครับผม เพจเราส่งจริง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับผม สนใจสอบถามได้ทันทีนะครับผมตอนนี้โปรโมชั่นยังเหลืออยู่นะครับสนใจสอบถามได้นะครับขอบคุณครับ